อ่าสวัสดีลูกๆทุกคนนะคะ กลับมาเจอกับครูกุ้งอีกแล้วนะคะ วันแรกของเดือนมีนานะคะ ก็คือวันที่หนึ่งเดือนมีนาคมนะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ วันนี้กลับมาเจอกับครูกุ้งอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมีคำที่มีอนามมาฝากเด็กๆนะคะ สวัสสวัสดีได้ยังไง เราเพิ่งเรียนกัน อ่ะ คราวนี้เด็กๆลองไปดูเลยนะคะ ให้เด็กเขียนสะกดคำตามตัวอย่างนี้นะคะ ไม่ยากเลยนะคะ อย่างเช่น อย่าเด็กๆค่ะ เวลาสะกดคำนะ เด็กๆก็สะกดคำว่า อย อายาไม่เอกอย่านะคะ u อย อู ยูไม่เอกอยู่ ต่อไปค่ะ ยาง อย อางอยางไม่เอกอย่างนะคะ ต่อไป อย อากอยากนะคะ ให้เด็กเขียนตามบรรทัดแรกเลยนะคะ ตามบรรทัดแรกนะคะ เขียนลงมาด้านล่าง เขียนตามเลยนะคะ เขียนสะกดคำตามตัวอย่างในแต่ละข้อลงมาด้านล่างนี้เลยนะคะ มีทั้งหมดสี่ข้อนะคะ ให้เด็กเขียนลงไปเลยนะคะ ตามตัวอย่างข้างบนที่เป็นกรอบสีส้มนี้นะคะ ต่อไปใบงานชิ้นต่อไปลูก คุณครูจะให้เด็กเอาคำที่มีว่ายายูยางยากมาเติมลงในทั้งหมดสิบข้อนี้นะคะ อ่ะ วารีจุดๆได้รองเท้าคู่ใหม่แทนคู่เก่าที่ขาด เอาคำว่าอะไรมาเติมดี ข้อสอง จุดๆเล่นของมีคมระวังจะบาดมือ อย่าเล่นของมีคมระวังจะบาดมือ ข้อสาม วันหยุดฉันชอบจุดๆบ้าน อยู่บ้าน ข้อสี่ พี่ควรทำตัวเป็นแบบแบบอะไรคะ แบบอย่างที่ดีให้แก่น้องใช่ไหมคะ ข้อห้า เธอ จุดๆวิ่งเร็วระวังจะหกล้ม เธออย่าวิ่งเร็วใช่ไหมคะ ระวังจะหกล้ม ข้อหก นักเรียนชกต่อยกันเป็นตัวตัวอย่างที่ไม่ดีนะคะ ตัวอย่างมีตัวอย่างทั้งตัวอย่างที่ดีและตัวอย่างที่ไม่ดีใช่ไหมคะ ตัวอย่างที่ดีก็จะเป็นที่น่าชื่นชมนะคะ ตัวอย่างที่ไม่ดีก็จะแบบว่าเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีที่ทำแล้วมันดูไม่ดีใช่ไหมคะ ข้อหกจะเป็นคำว่าอย่าง ข้อเจ็ดน้องจุดๆลองดื่มนมเปรี้ยวรสผลไม้ น้องอยากใช่ไหมคะ อยากลอง ข้อแปดแม่ไก่จุดๆในเล้า แม่ไก่อะไรคะ อยู่ในเล้า ข้อเก้าเมื่อโตขึ้นฉันจุดๆเป็นคุณหมอ อยาก ข้อสิบนกน้อยเกาะจุดๆบนกิ่งไม้ นกน้อยเกาะอยู่ใช่ไหมคะ บนกิ่งไม้ อ่ะ วันนี้งานของเราไม่ยากเลยนะคะ มีทั้งหมดสองใบงาน นี่ อ่ะ ใบงานชิ้นแรกให้เขียนตามเลยนะคะ เขียนตามลงมาเลย แล้วก็อ่านสะกดคำด้วย ข้อสอง ใบงานชิ้นที่สองก็มีทั้งหมดสิบข้อนะคะ ให้เด็กเอาคำมาเติมให้ถูกต้องนะคะ แล้วใครไม่มีเครื่องปริ้นนะคะ เด็กๆก็ เขียนลงไปเลยในสมุดนะลูกค่อยๆเขียนพยายามฝึกเขียนไปเรื่อยๆเด็กๆก็จะเก่งเองนะคะ งานในวันนี้ให้เด็กๆเอาคำที่มีอ อนำ นะมีใบงานอยู่สองใบงานนะคะเขียนให้เรียบร้อยลงในสมุดถ้าใครมีเครื่องปริ้นก็ปริ้นได้เลยแล้วก็ทำส่งคุณครูกุ้งนะคะสวัสดีค่ะ